กลับมาต่อนะครับผมชอบคำที่คุณคำ
ค่ะ
ผกาพูดทิ้งท้ายว่ามาพูดถึงเรื่องตะกร้ารับเด็กเวลาพูดถึงตู้แล้วบางทีมันดู
ค่ะ เนาะไม่อบอุ่นใช
แห้งไปตะกร้ารับเด็ก่ใช่ตะกร้าหรือเปล
ตะตะกร้าเพราะว่าเพราะว่าในเปลรับเด็กที่ที่ของสมัยใหม่เนี่ยนะคะก็จะมีฮีตเตอร์
อืม อืม ใช่ครับ
มีผ้าบุนวมคือมีเป็นที่ที่เด็กอยู่ได้อย่างมีความสุขอะค่ะ
อืม ครับ ของญี่ปุ่นนี่ถึงขั้นแบบว่าเปิดออกมาแล้วใส่ปุ๊บพอมีน้ำหนักแล้วมีเซ็นเซอร์นะฮะแล้วก็จะร้องเตือนไปที่ห้องที่
ค่ะ ค่ะ
มีพยาบาลหรือผดุงครรภ์อยู่แล้วผดุงครรภ์ก็จะมองจากมอนิเตอร์ว่ามีเด็กเข้ามาจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะไปรับคือแล้วตู้พอปิดปุ๊บเนี่ยเปิดอีกไม่ได้เพราะการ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 มีคนมาลักขโมยเด็กไปแล้วก็เขาจะมีการ์ดให้สำหรับวางอยู่ว่าพอเมื่อวางลูกเสร็จปุ๊บให้ดึงการ์ดนี้ไปแล้วแม่เนี่ยกลับมาแสดงสิทธิ์ได้อีกว่าเนี่ยลูกฉันฉันพร้อม
ค่ะ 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 ภายในเวลาเท่าไหร่ด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ของ ของของญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีเวลากำหนดใช่ครับแต่ของเยอรมันมี
อ๋อไม่มีเวลานะคะแต่ว่า ของเยอรมันมีแต่ที่ระบบที่ดีแบบนี้ก็ไม่ใช่เฉพาะญี่ปุ่นนะคะหมายความว่าในในโลกสมัยใหม่เนี่ยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อว่ามีกี่ประประเทศที่มีตะกร้ารับเด็กก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยแบบนี้ไม่ใช่คือพอพูดว่าตะกร้ารับเด็ก
ครับ อืม ใช่ อืม อืม ครับ เหมือนเอา
เราก็จะนึกภาพว่าแม่เอาเด็กไปทิ้งไว้ในกล่องในตู้โพสโตะกล่องตู้ไปรษณีย์แล้วเด็กก็อาจจะนอนมดตอมอยู่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีคนเอาเข้าไปอยู่ในบ้านในตึก
<chuckles> นึกถึง เสมือนอืมสนี เออครับ เราก็คงนึกถึงแบบว่าหนังไทยที่แบบว่าเราจะเห็นอยู่ตามละครไทย
ตามถังขยะอะไรอย่างนี้นะคะแต่จริงๆแล้ว
อืมที่ที่ไปเก็บอืม
บอกว่าตู้รับเด็กหรือตะตะกร้ารับเด็กเนี่ยนะคะก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยแล้วก็มีเซ็นเซอร์ทุกทุกประเทศมีระบบเซ็นเซอร์หมด
ครับ ใช่ ใช่ทุกๆประเทศมีระบบเซ็นเซอร์หมด
พอมีเซ็นเซอร์ตูดไปพยาบาลจะเข้ามาอุ้มเด็กไปทันทีและอย่างกรณีของเยอรมันเนี่ยนะคะก็ให้เวลาแปดอาทิตย์
ใช่ อืม ครับ อืม
แปดอาทิตย์เนี่ยนะคะแม่เกิดกลับบ้านไปนอนคิดอุ๊ยแปดอาทิตย์ไม่ไหวแล้วฉันคิดผิดแน่ๆเลยที่ฉันเอาลูกไปไปที่ไปไปที่ฉันตัดสินใจว่าฉันจะไม่เลี้ยงลูกอุ๊ยฉันทำใจไม่ได้แปดอาทิตย์สามารถกลับไปยังโรงพยาบาลหรือสถานที่ที่ตัวเองเอาลูกไปฝากไว้นะคะแล้วก็เคลมเอาลูกกลับไปได้โดยไม่ผิดกฎหมายนะคะแต่ถ้าหากพ้นแปดอาทิตย์ไปแล้วอันนี้คือกรณีของเยอรมันนะคะถ้าพ้นแปดอาทิตย์ไปแล้วเนี่ยก็จะมีกระบวนการให้รับเด็กนะคะที่ถูกเอาไปเอ่อที่ที่รับฝากไว้เนี่ยให้รับเป็นลูกบุญธรรมค่ะคุณอาจ
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม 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 ครับ อืม อืม ครับ อืม ผมคิดว่าเนี่ยไอ้ที่ของของเยอรมันเนี่ยฮะเป็นต้นแบบของเอ่อตะกร้าเลี้ยงเด็กในยุคปัจจุบันที่
ค่ะ
ที่แต่ละที่เนี่ยฮะเอ่อทำเลียนแบบโมเดลนั้นแล้วก็เอามาปรับใช้กับประเทศของตัวเองนะฮะเพราะอย่างญี่ปุ่นก็ระบุเลยว่าเอ่อเลียนแบบมาจากเยอรมัน
ค่ะ ค่ะ ก็หลายๆอย่างนะคะของประเทศญี่ปุ่นก็ได้รับอิทธิพลมาจากเยอรมันทีนี้อยากจะให้ดูค่ะคุณไทยนะคะอย่าอย่าตกใจนะคะว่าการการการไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นแม่
ครับ ครับ อืม อืม อืม
คนเราอะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเกิดเป็นผู้หญิงแล้วมันต้องเป็นแม่โดยอัตโนมัติไม่ใช่ว่าบังเอิญอาจจะเกิดความผิดพลาดคนเราปัจจัยเงื่อนไขในชีวิตมันไม่เหมือนกันอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอนะคะเมื่อท้องเสียแล้วเนี่ย
อืม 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 ครับ อืม
การท้องก็ไม่ได้แปลว่าคุณท้องแล้วคุณจะต้องรับภาระของความเป็นแม่เสมอไป
สิ่งที่น่าถามว่าแล้วคนที่เป็นพ่อที่มีส่วนในการที่ทำให้เด็กคนนั้นเกิดทำไมภาระทางสังคมถึงไม่ประณามหรือว่าไม่ไม่ย้ายถ่ายเทไปให้ที่คนเป็นพ่อบ้างนะฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยเนี่ยชอบคิดว่าเมื่อท้องแล้วก็ต้องเป็นแม่โดยอัตโนมัติถ้าคุณไม่เป็นแม่เนี่ยคุณกลายเป็น
ครับอืม
จัณฑาลในสังคมอ่ะที่มีที่ไหนอีกนะคะมีในฝรั่งเศสแล้วมีในเยอรมันแล้วนะคะมีในอิตาลีแล้วมีที่บราซิลนะคะ
อืม อืม ครับ
ที่โปรตุเกสที่เซาเปาโลนะคะมีมีตะกร้ารับเด็กนะคะตั้งแต่ปี
อืม
หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้านะคุณอัด
อืม ครับ อืม
มีที่บริเตนที่ไอร์แลนด์ที่ลอนดอนที่ดับลินนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ยังมีอีก
แทบจะสหราชอาณาจักรทั้งหมด
สหราชอาณาจักรทั้งหมดนะคะแล้วก็
อืม
มีที่ออสเตรีย
ครับ
สาธารณรัฐเช็ก
อืม
ฝรั่งเศสญี่ปุ่นเบลเยียม
อืม
นะคะแคนาดา
ครับ
มีที่ไหนอีกคุณอัด ในในเอเชียมีไหม
อินเดีย มีอินเดียฟิลิปปินส์ครับ
ปากีสถานก็มีนะคะเนเธอร์แลนด์ก็มีนะคะโปแลนด์สโลวาเกีย
ใช่ครับ อืม อืม
เซาท์แอฟริกาหรือแอฟริกาใต
ชาติแอฟริกาใต้มี
้ สวิตเซอร์แลนด์
ครับ
นะคะที่อเมริกานะคะทั้งห้าสิบรัฐนะคะ
ใช่ฮะ อืม
มีเออเขาเรียกว่า Safe Haven นี่ก็
Heaven Law ใช่
เรียกน่ารักนะคะ Safe Haven Law
แล้วผมชอบชอบนะฮะแต่ละที่ในการที่ตั้งชื่อของไอ้ตะกร้ารับเด็กเนี่ยไม่เหมือนกันนะฮะอย่างเบลเยียมเนี่ยเขาจะเอ่อตั้งชื่อว่าเอ่อผมอ่านภาษาเบลเยียมอันนี้ไม่ออกนะฮะแต่ว่าเมื่อแปลเป็นภาษาไทยแล้วจะหมายถึงว่าเอ่อเปลของแม่ของโมเสส
ค่ะ นะคะซึ่งค่ะ
ก็คือเอาเรื่องในพระคริสตธรรมเนี่ยเอ่อกลับมาใช้นะฮะหรือว่า
ค่ะ
มีบางที่ที่ก็มีน่าสนเอ่อสนใจนะฮะว่าเอ่อใช้ก็ turning cradle อย่างฟิลิปปินส์เอ่อเอ่อเอ่อมะนิลานะฮะมันก็คงอาจจะกลายเป็นแบบว่าตู้หมุนปิด
ค่ะ ค่ะ ตู้หมุน
ขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะที่ว่าตะกร้าหมุนขึ้นมานะฮะหรือมีที่เอ่อแอฟริกาใต้น่าสนใจมากฮะใช้คำว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ
door of hope
น่า
ประตูแห่งความหวัง
นะคะ นะคะ
นะครับ
ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมีความหมายในเชิงบวกหมดเลยนะคะทีนี้ในสังคมไทย
อืม อืม ครับ
มีทางเลือกแบบนี้ไหมคะคุณอัด
อืม
<laughs> อึ้งมีมีค่ะคุณอัดมีของเอ่อมูลนิธิเสถียรธรรมสถานคือบ้านสายสัมพันธ์นะคะแต่
<laughs> อืม ครับ อืมครับ อืม อืม
มีคำว่าแต่คือบ้านสายสัมพันธ์เนี่ยก็จะเป็นที่ที่เมื่อเอ่อแม่ที่ท้องไม่พร้อมนะคะก็จะเป็นสถานที่ที่แม่เข้าไปอยู่แล้วก็เหมือนพักฟื้นนะคะคุณอัดแล้วก็เออรอจนกว่าจะคลอดออกมาพอคลอดออกมาแล้วก็ค่อยตัดสินใจ
ครับ อืม ครับ อืม
อีกทีนะคะว่าจะเลี้ยงลูกต่อไปหรือว่าจะยกเออเด็กให้เป็น
อืม
ให้ให้คนอื่น
ให้ให้กับคนอื่นที่จะมารับดูเลี้ยงดูนะครับเป็นพ่อแม่บุญธรรม
นะคะแต่ว่าแต่ เอ่อถ้าหากเรามีโอกาสที่จะได้พูดถึงเรื่องบ้านสายสัมพันธ์แล้วก็ทางออกของสังคมไทยนะคะ
ครับ อืม อืม
และก็อุดมการณ์ในสังคมไทยที่มีต่อเรื่องความเป็นแม่
อืม
แล้วก็
ผู้หญิงและที่ต้องผูกพันกับความเป็นแม่ขึ้นมา
ผู้หญิง ความเป็นแม่นะคะ แล้วแขกที่แขกสนใจก็คือมีภาพยนตร์มีที่ฉายอยู่ในทางช่องไทย
ครับ อืม
พี เอสไทย
อืมพีบีเอส
พีบีเอส
ครับ
แล้วก็พูดถึงเรื่องความเป็นแม่แล้วก็ประสบการณ์นะคะที่ทำมาจากเออเอามาจากเรื่องราวของบ้านสายสัมพันธ์อีกทีหนึ่งนะคะทีนี้แขกจะชี้ให้เห็นว่าอุดมการณ์ที่อยู่ในที่หล่อเลี้ยงอยู่ในความสัมพันธ์นะคะของสถานที่ที่เรียกว่าบ้านสายสัมพันธ์เนี่ย
อืม ชีวิตจริง ครับสัมพันธ์อ๋อครับ อืม ครับ อืม อืม
มันมีความเหมือนหรือความต่างอย่างไรจากคอนเซปต์ของ
อืม ครับ ตะกร้ารับเด็ก
ตะกร้าโมเสส
อืมนะครับ
นะคะถ้าหากว่าเรามีโอกาสเนี่ยเราจะได้คุยกันเรื่องนี้ต่อทีนี้สั้นๆนะคะอยากจะแนะแนะนำหนังสืออย่างคร่าวๆแล้วก็หวังว่าจะได้พูดรายละเอียดของหนังสือเล่มนี้กันต่อไปนะคะคือเรื่องความเป็นผู้หญิงความจริงมายาหรืออคติในสังคมชายเป็นใหญ่
ครับ ครับ อืม นะครับวันนี้เราก็ฝากหนังสือเล่มนี้นะฮะแล้วก็เรื่องราวที่เราพูดถึงเรื่องตะกร้ารับเด็กนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับนำไปคิดเล่นเห็นต่างกันต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ